หลายคนแอบอมยิ้ม เพจดังเจ๊มอย108โพสต์ข้อมูลพี่แอฟทักษอรคบใครกันแน่ เชื่อว่าแฟนๆ ต่างเฝ้าลุ้นและเฝ้ารอว่าหนุ่มคนไหนกันแน่ที่จะมาครอบครองหัวใจของนางเอกสาวแอฟทักษอร ซึ่งล่าสุดเพจดังอย่างเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาพูดถึงเรื่องหัวใจของแม่แอฟว่าตอนนี้มีใครเป็นเจ้าของแล้วหรือยัง โดยได้โพสต์ข้อความไว้ว่ายังคงมีคนถามตลอดว่าพี่แอฟทักษอรคบใครกันแน่ระหว่างนนกุลกับพี่ทิมพิธาแม่แอฟไม่ได้บอกใครเลยนอกจากคนสนิทแม่จริงๆเท่านั้นที่รู้อาจเป็นเพราะแม่อยากค่อยเป็นค่อยไปใครจะจิ้นนนกุลจิ้นพี่ทิมแม่ก็ไม่ติดใครมีความสุขกับการเชียร์นนกุลก็ยินดีใครฟินกับพี่ทิมก็ตามสบายส่วนกูนั้นเท่าที่รู้คือคนไหนที่อยู่กับเราในยามทุกข์และสุขก็คนนั้นแหละเรื่องอายุไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะวันนี้แม่มีพร้อมทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวคือคนที่เคียงข้างแม่และต้องเป็นคนที่หิวใจแม่ได้ดีแค่นั้นเองฮั่นแน่รู้นะว่าพวกมึงแอบยิ้มรอฟังจากปากแม่เองค่ะท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายค่ะโดยมีบางส่วนได้บอกว่าดูจากแววตาทั้งสองคนในงานก็ชัดเจนอยู่แล้วรอเปิดตัวค่ะรู้เลยเป็นฉันฉันก็เลือกคนนี้หิวใจที่สุดคนที่อยู่เคียงข้างยามทุกข์หรือสุขนั่นแหละค่ะมันชัดเจนใช่แน่ๆยิ้มเลยแบบนี้นนกุลสุดใจพี่แอฟชัดเจนอยู่นะบอกมาขนาดนี้ไม่ต้องถามเจ้าตัวแล้วแหละเอาเป็นว่าไม่ว่าหนุ่มคนไหนจะเป็นใครก็ขอให้แม่แอฟเจอความรักที่ดีและมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ